ไผก็เริ่มปล่อยงัวแล้วพอ
ปล่อยแล้ว
สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้อง
หลังไปเลยดิมั่วเฮาแล้วไปก่อน
อย่างมัน สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง
มุ่งหน้าเช้าต่อจังเลยเนาะ
โถพี่น้องโอ้ย
สบายดีพี่น้องป้าถูกขอบใจลูกสาวหลายๆเด้อ
เมากล้วยมาเครือเมา
ป้าตัวบ่จักพักจักบักคุงจักกล้วย
กี้
กล้วยจักวีน่ะ แปดวี แบดบ่เก้าบ่นะ
มันฮักเด้เครื่องหนึ่งนะใช่
โอ้กล้วยแปดวีดีได้ดีดีสองวีตัวนี้กับตัวนี้อีกนี่ กล้วยแปดวี
กล้วย 8 หวี
มาคุงสามหน่วย
อ่ะแม่เนี่ยมาดูพอมานั่งขวกหมอกนี้หน่อยเนี่ย ป้าโถพี่น้องมาเป็นสวน
จ้าจ้า
ถูหญ้าลูกถูหญ้า
ไม่ยังลูกไม่ยังลูกล่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อป้ายูกิซื้อให้ มากล้วย8หวีมันบ่สุกบีให้มันแม่อันหน่วยตัวมันสุกให้มันแน่
โอ้ย
อันนี้สิเตรียมปลูกอันนี้
แมงไม้แมงไม้อยู่
ให้เฮงปังๆกว่าเก่าพี่น้องเลย
เฮงปังๆลำๆรวยๆเด้อ
แล้วก็พักน้ำไปเลยนี่
ความเจ็บอย่าจะได้ความไข่อย่าจะมีพักแน่มาคุงแน่
อุ้ยผักกาดน้อยแม่นั่นนี่ล้างกิ
กล้วยแปดหวี
นกับแจ่วนะยาย
ให้ลูกอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเด้อเฮงๆมันๆปังๆผู้รักเลนมาให้ผู้ได้เลนมาปันไปบ่ท่านกันเข้าเลนน้ำส่งเด้อเงินไหลน่องทองไหลเก่าเลย อยู่ดีมีแห้ง <coughs> มาแล้วเอาเกลือไปถอกอีกแล้ว
สามสิกินพี่น้องเอ้ย
มึง
กับได้กินแต่เฮาดอกพี่น้องก็สิ แบ่งให้พี่น้องกินน้ำแล้ว
เอื้อน้อง
เจ้ยอย่าหื้อเสือติลูก
เบิ่งบ่มีขี้กระค้างบ่คือเอาออกมาก็บ่เอาเข้า โอ้กินปานได้นาน นาน พอดีแปดวีเนาะ วีหาจะเป็นไง ไอ้ลอย ไอ้คำไปไป ไปเอาเมียลูกเมียอ่ะ ไปบ้านนี้มาพี่มาพี่ อย่าเหยียบกล้วย อ่ะอ่ะอ่ะ น่ะเอาไปละหน่วยหนึ่งล่ะ
ลงไปเบิ่งพอมึงก่อน มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง
พอมันก็แปลงร้านพักอย่าง
มีแต่หน่วยเยอะๆเลยพี่น้องเอ้ย
กล้วยสองเครือ เจ๊ชายแดกเอาเมียนหา มันก็ มาผีแปดสองเครือ
ก็สิแบ่งเอามาหน้าแหน่พี่น้อง ก็สิแบ่งไปพุ่นแหน่พี่น้องเอ้ย หมากกล้วยค่ะ ให้ยายแปรเป็ด หลายเติบ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อที่ซื้อหมากกล้วยให้ โอ้ย ก็นึกว่าแล้วว่าถั่วแหละ มาพะยังน้ำกูสู่อยู่
มาเคลียร์กันดีกว่า
เขี่ยก็เขี่ยแล้ว ข้อยก็สิลงมาเขี่ยนำเจ้าแล้ว จะว่าลงมาเลย เวียกน่ะหลายโพดพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อน่ะ แม่อาเต้อยากให้บ่าวใจไปทาสีให้ <laughs> สีเฮือน มันบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย คนผู้เดียว คนน่ะหลายอยู่พี่น้องเอ้ย
ผู้เดียวเฮ็ด สองคนเฮ็ด สองทั้งบ่ใหญ่
คนน่ะหลายอยู่ อุ้ย บ่ง ตัวเบ้อเร่อเลย กำลังกัดหมากกันกะทัน มันหวานบ่ สูจั่งกิน ว่ากูกินซะมาส้มแท้อีบ่ง นอนจึกจือ กวาดเขี่ยแล้ว คือหมอสิแหล่ หมอกะอยู่นา สิแหล่ก็ดี หมอเวียก็ตามขะเยิมไผมัน อยู่นำพู้นแหละ ลูกพี่พู้นแหละ ไปได้เปกลางตกต้นอยู่คอกหมู แฮงกะจนบ่ออกแต่คอกหมู <laughs> จะแม่นบักแหล่เนาะ เว้าแล้วกะ สมองมันคิดได้นะ มันก็เฮ็ดแนวนั้นเนาะ คันลูกชายหล่าแม่เงิงกะพี่น้องเอ้ย เห็นเฮ็ดกะจั่งว่าเฮ็ด บ่ให้คาดหวังอิหยังกับเธอพี่น้อง ส่ำเฮ็ด หากบ่ให้คาดหวังอิหยังเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็บ่ให้ไปโฟกัสอิหยังกับเธอ ส่ำไผส่ำมัน เพื่อสิแล้วอยู่นั่นนี่พี่น้อง เฮ็ดจั่งสิเมี้ยน มื้อแลงก็เตรียมปลูก จนป่านนี้ยังบ่ได้ออกแต่กระท่อมนะคะ ยังสิงสู่อยู่ในกระท่อมพุ้นเด้อนะ ยังปิดประตูอยู่กระท่อมน้อยเพิ่นนะพี่น้อง ส่ำไผส่ำมันพี่น้องเอ้ย โฟกัสเอาแต่แนวมันดี ของอยู่ของกินเธอก็เฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดสู่น้องสู่นุ่งกิน หาเวียกงานนี่ก็บ่อยากปานใดแหละ ส่ำไผส่ำมัน ว่าง่ายๆซะเนาะพี่น้อง ก็คือเฮาเว้าหั้นแหละ ดีหรือชั่วก็บ่ให้โฟกัส บ่ไปคาดหวังอิหยังกับเธอนะพี่น้อง แบบมีกินแล้วก็อยู่ไป อยู่ไปแล้วก็อยู่ไป ใช้ชีวิตในเฮือนอยู่ไผอยู่มันพี่น้อง มีกินแล้วก็กิน บ่มีแล้วก็แล้วนะ FC บางคนก็ ทำไมไปทำงานมาเร็วจัง อิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง อ้าว ก็ส่ำไปส่ำมาแหละพี่น้องเอ้ย ส่ำใจไผใจมันหั้นแหละ ส่ำใจไผใจมันหั้นแหละพี่น้องเอ้ย จักชั่วจักดีเฮาก็บ่จักเนาะ คันบ่ชั่วไผจะมาสิได้เข้าคุก ก็คือว่าหั้นแหละพี่น้อง คือเฮาเว้าหั้นแหละ ก็ออกมาคราวนี้ก็เธอก็ว่าโอเคอยู่พี่น้อง ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหั้นแหละ ก็คือเฮาเว้า เวียกงานก็บ่ปานใด ก็ธรรมดาเนาะ แนวใช้ได้ก็ได้ แนวไปก็ไปหั้นแหละพี่น้อง อันนี้คือเว้าความจริงเลยเนาะพี่น้อง จะว่า จะว่าบ่ต้องโฟกัสอิหยังกับเธอ แล้วก็บ่คาดหวังอิหยังกับเธอ มีกินแล้วก็กิน มีอยู่แล้วก็อยู่นำกัน ขอเพียงอยู่อย่างสงบสุข ฮักแพงกัน จบพี่น้อง บ่ได้หยังมากมาย ຄັນເວົ້າພື້ນວ່າຊິໄປເວົ້າຄວາມຊົ່ວເບິດມື້ກໍບໍ່ເບິດ. ໂຟກັສເອົາແຕ່ແນວມັນດີຊະ ແລ້ວກໍແລ້ວໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບ FC ທີ່ຖາມວ່າລາວບໍ່ໄດ້ໄປທຳງານອີກບໍ່ນະ ກະຟັງໄປເລື້ອຍໆພີ່ນ້ອງ ຕາມເຂັມໃຜມັນປິ່ນພີ່ນ້ອງ ເຂັມລາວປິ່ນລາວໄປອີກກໍມີພີ່ນ້ອງ <laughs> ຕາມແຕ່ອາລົມໃຜມັນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝຸ່ນມັນພໍຢູ່ບໍ່ນີ້ໃຈ? ໄປເສຍຝຸ່ນໜ້ອຍອີກຊະກໍບໍ່ຈັກ. ຝຸ່ນນ້ອຍ ໄປຈະມາໃສ່ໃໝ່ ໄປຈະມາສັວໃໝ່ອີກ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຊິເປັນນານຜັກກໍບໍ່ໄດ້ງ່າຍໆເດ້ຫັ້ນ ລູບເອົາຂີ້ຂະລ່ອນຄອນແຄນອອກອີກ. ມື້ນີ້ວັນເສົາ ມື້ອື່ນກໍວັນທິດເນາະພີ່ນ້ອງ ມື້ຮືກໍວັນຈັນ ຢຸດຂາຍເຄື່ອງ 2 ວັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂາຍດີທີ່ສຸດນີ້ແມ່ນຜັດໝີ່ພີ່ນ້ອງ ຜັດໝີ່ຝີມືພໍ່ໃຫຍ່ຄຽມ ເພິ່ນລຸກຟັດໃຫ້ ຜັດໃຫ້ແຕ່ລະມື້ນະພີ່ນ້ອງ ຍາມມື້ເຊົ້ານະ ຂາຍກ້ຽງຄູ່ມື້. ເວົ້າເລື່ອງຂາຍຂອງກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂາຍດີທີ່ສຸດແມ່ນຜັດໝີ່ ຜັດໝໍ້ໜຶ່ງກໍເບິດໝໍ້ໜຶ່ງ. ບັດເທີກໍເຮັດກິນແຊບໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ເລື່ອງເຮັດກິນນີ້ ຄັນເທີເຮັດນະແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອງຢູ່ຂອງກິນນະ ເທີເຮັດເປັນ ກວ່າຮອດຜູ້ຍິງຜູ້ສະໃພ້ ພວກຜັດ ພວກທອດ ພວກຕຳ ພວກຫຍັງນີ້ ເທີຜ່ານພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ຜ່ານ ເພາະວ່າເຮັດກິນແຊບ. ເຮັດລາບເຮັດຫຍັງກໍຄືກັນ ຄັນລາວເຮັດລະແຊບ. ຄົນເຮັດກິນເປັນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເກັ່ງໄປດ້ານໃຜດ້ານມັນນະ.
เนี่ยละวันนี้เฮ้ย ก็ยังกอดขลุงคุ้งขิงอยู่ เอาพี่น้องเอ้ยสิสั่วผักก่อนพี่น้อง ส่ำนี้แหละจ้า ก่อนสิจบคลิปขอบคุณป้ายูกิหลายๆ ซื้อหมากกล้วยซื้อผักให้เนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่เด้อ สบายดีจ้า